เอาสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านมื้อนี้สนใจจะไปซ่อนไปซ่อนหอยในหนองนั้น บ่มีอาหารกินนะ ไปซ่อนหอย ทะเลนทะเวนพุ่นเขา พุ่นอยู่พุ่น อยู่ป่าพุ่นเขาสองน้อยน้องเขา สนใจละ จะสอนนะ สนใจลืมนุ่ง ทรงแขนยาว เบนเอ้ย เบน เบนเอ้ย มันจะนายเตาเบนเอ้ย เออกูดังเคยจูตั้งก่อเอ้ เบนเอ้ย อ้าวช่างทายหนึ่งคืนเลยเดี๋ยว เอาสอนหอยจะแกงนี่บ่มีอาหารกินนะ บ่มีแนวแนวไปหากระสอนหอย เอียนยังหน่อยนึงเอียนเอียนที่ไป ใส่เบ็ดแต่เอาไว้แม่ว่าไว้ สอนหอย บ่มีหอย น้องเท่านี้บ่มีน้องเท่านี้ น้องไกลๆมีนี่น้อง จะจับจับ บ้าน บ่มีหอยเนาะ